ว ระวังตัวระดับนี้มืออาชีพเกี่ยวกันยาก เปิดหัวนำไปรถสีเขียวๆเป็นเบอร์ยี่สิบเก้าหรือเปล่าที่สองน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง ไอ้โจคว้า holeshot ไปด้วย นะครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี ส่งเข้าประกวดนะครับจะเป็นเบอร์ยี่สิบเก้าที่สองสองสามห้าทศพลทรงมือ สามสิบห้าณัฐพลปัญญาเขือ
สมเต้มาอันดับสองค่ะ
เราเริ่มนะครับ รอบแรกยังเป็นเบอร์ยี่สิบเก้าตามมาด้วยเบอร์เจ็ดสิบสี่เจ้าสมเต้ยพิชิตพรเท้ากาโลกตามมาด้วยณัฐพลปัญญาเขือ วีดานันบูพีเอ ดูนะครับลูกท็อปรอบแรกยาวมันเลยยี่สิบเก้า เจ็ดสิบสี่ สามสิบห้าเบอร์หนึ่งห้าสิบห้า สองสามห้า สองสามสี่สามสองหนึ่งไม่ทีเด็ดนะครับทีเด็ด
ได้เวลาไปวิหนึ่งแล้ว
รอบแรกนะครับเหลืออีกสิบเอ็ดรอบ <laughs> อย่ามาได้ดีสำหรับ ดับเบิลยู อาร์ ซี ณัฐวุฒิพุทธมาศ ณัฐพลปัญญาเครือพานุพงศ์สมสวัสดิ์ขึ้นมาที่สามแล้ว แล้วบีดานันบูเจ้าพีขึ้นมาอยู่ที่สี่ ยังมาสวยๆนะครับทีมใหม่น้องใหม่ใจใหญ่ยี่สิบเก้าลูกโตมึงเลย สามสิบห้าเพิ่มมาที่สอง มายศที่สามพีที่สี่ที่ห้าเบอร์อะไร น่าจะเป็นของอาจารย์แน็กที่ห้าสองสามห้านัท ทศพลทรงหมู่ เกิดอะไรขึ้นรถเกิดอะไรกับรถนะครับฟังจาก เก็บแว่นให้ด้วยนะครับแว่นในเต้ยนะครับที่ป้าย โอเค ยี่สิบสี่เจ้าเสือหรือเปล่า ปรเมศยอดแก้ว อ๋อ เจ้าสุริยา ยี่สิบสี่นะครับเป็นคาวาซากิเบอร์ยี่สิบสี่เมืองเลยมอเตอร์คอร์ที โจมาได้สวยนะครับสามรอบสุดท้ายแรก เพิ่มยศ เย่ ได้ยังอยู่ที่ห้าอยู่นะครับพิชิตพรเท้าการหลงแต่ไล่กันมาเหลือเกิน นะครับเจ้าทศลดปัญหานิดหน่อยทีเด็ดขึ้นไปไล่ใกล้ๆ เนียนเลยสำหรับสนามนี้นะครับนำคู่หน้าแล้วพีเอก็ไล่พี่ยศด้วยเนี่ยเออพีเอไล่พี่ยศด้วย แข่งแชมป์ไม่รู้ยังไงของแชมป์ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวไปดูรอบที่แปดเก้าสิบ ใครจะยืนระยะได้ยาวกว่ากัน ขึ้นไปแล้วรวบขึ้นไปแล้วรวบสามสิบห้าขึ้นไปแล้วเบอร์หนึ่งเข้าไปใกล้สามสิบห้าแล้ว โยยังขี่เนียนอยู่นะครับณัฐวุฒิพุทธมาศ เบอร์หนึ่งขึ้นมาใกล้เหลือเกิน ห้าสิบห้าก็ยอมจะเมื่อไรเราวันนี้นายใหญ่นะครับ เสียพี่ไม้มาเองเออยอมไม่ได้มือโจรอันดับหนึ่งของคาวาซากิ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย แล้วมันยอมพี่กันวันที่ไหนได้พีเออ้าว แสงพี่มันอีกแล้ว <laughs> คู่หลังอะทีเด็ดขึ้นมาแล้วนะทีเด็ดขึ้นเต้มา โน่ไม่ใช่โน่หรอกทุกคนเบอร์สาม วรเมธนะครับไปอยู่ที่ ที่แปดนะครับ เอากลุ่มหน้าเป็นยังไงกลุ่มหน้า ไอยศขึ้นมาแล้ว <laughs> ยศขึ้นที่สามมาแล้ว ที่สองไปแล้วแซง แซงไอ้ปื้มไปแล้วนะครับแซงสามห้าไปแล้วที่สองกำลังไล่สปบที่หนึ่งยี่สิบเก้า
มันไหมคะ มันไหมคะ
บุกแข่งรถอย่างใหญ่นะครับสำหรับเบอร์ห้าสิบห้าพีเอปั้นมากับมือ <laughs> อ้าวหายใจรถต้นคอแล้วนะครับสี่คันแรกนะครับหนึ่งสองสามสี่ที่ห้าอยู่ไหนวะ รถมีปัญหาผมว่านะ ไอ้รถถังหลุดแล้วขึ้นไปแล้วไอ้รถถังขึ้นไปแล้ว <laughs> นี่นะครับความมันมันเกิดขึ้นตรงนี้ เออแล้วถ้าขึ้นแล้วหายห่วง นะครับปีนี้ใช้ฮอนด้านะครับปีปีนี้ใช้ฮอนด้า
รายการมันมันมันแบบนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากนะคะ น้ำแข็งกรเดชนะคะ ธนพัฒน์คาร์เซ็นเตอร์ ข้าวสารตาดอกฝ้าย เสียน้องสิงสองฝั่งค่ะ
และไอพีเอก็ได้ที่ไอ้ปื้มไปซะด้วยเอออย่าให้เสียชื่อนะเว้ย แชมป์ปีหมาดๆนะครับสำหรับเบอร์ห้าสิบห้าปีดานะคุณ
ขนาดพี่ยศยังขี่ไม่เต็มนะเนี่ย
เจ้าปื้มนี่ก็ teammate ของเบอร์หนึ่งนะครับ teammate ของ สมสวัสดิ์เหมือนกันนะครับของโกโกนะครับโดนน้ำตาหลายคนก็สนับสนุนเหมือนกันนะครับสำหรับเบอร์สามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือ ไปเข้ามาแล้วห้าสิบห้าจานบูด โจนำไปสี่รอบยี่สิบเก้า นะครับมือใหม่ขึ้นไปนำหัวของเอนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับณัฐวุฒิพุทธมาศ ดับเบิลยู อาร์ ซี ยี่สิบสี่ เอาวันนี้ยอดแก้ว เอามาดูคู่สีนะครับสามสองหนึ่งกับเบอร์สามสลับกันขึ้นกันลงอยู่นั่นละ ไปแล้วเบอร์หนึ่งไปแล้วเบอร์สองขึ้นไปแล้วไอ้เบอร์ห้าสิบห้าขึ้นไปที่สองแล้ว เออ ยอมจะที่ไหนล่ะ ยอมจะที่ไหนเราบวกกันมาดูไอ้คู่หลังกันละกัน เบอร์สามกับเบอร์สามสองหนึ่ง
ขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการนะคะดรชูพงษ์คำยวงนะคะนายกอบจสกลนครค่ะข้าวสารตาดอกฝ้ายค่ะ โดยเสียบอลศรีกมลนะคะน้ำมันเครื่อง อี เอ ลิควิดนะคะหจก.ปตทเอ็กซ์เพรสนะคะ โดยเฮียเจนะคะน้องปื้มนะคะ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะคะหจก.วาริชคอนกรีตนะคะโดยเสียนิโก้ค่ะ
เบอร์หนึ่งเอฮอนด้า นะครับฮอนด้าประเทศไทย นะครับ ตองห้านี่คาวาซากิประเทศไทย ที่สามเสียเกมส่งเข้าประกวดด้วยนะครับเบอร์สามห้านัทพลปัญญาตัว ยี่สิบเก้าณัฐวุฒิพุทธมาศ เสียนิโก้วาลิศอ่า เดี๋ยวรอบท้ายเราจะเห็นโบหนึ่ง โชว์อะไรให้กับท่านผู้ชมได้ได้ดูนะครับรอบท้าย